สวัสดีค่ะ มีรถซีดานสี่ประตูสภาพสวย เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขับดีมาก ๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลเทอร์โบเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังลาย สอง สีนะคะ สีน้ำตาลผสมกับสีดำนะคะ push start แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ สามหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถสภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซลขับดีประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ คันนี้ top สุดของรุ่นเลยนะคะ เบาะสองสีค่ะ น้ำตาลผสมกับสีดำสวยมากๆเลยนะคะ push start พวงมาลัย multifunction แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ Chevrolet Cruze เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซลเทอร์โบเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ